สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม Thai Grean Tep Fifa นะครับ ก็คลิปนี้นะครับม้วนที่ 15 ก็จะนำเสนอเกี่ยวเรื่องการยิงนะครับ Finesse Shot หรือยิงแปรนะครับ แล้วก็การยิงเทคนิคต่างๆในการยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ตอนในคลิปนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อ coin ฟีฟ่านะครับ เพื่อเอานักเตะเทพๆเข้าชมรมเทพทูนะครับ ก็นี่เลยครับสปูนนี่ ลิงก์ตามด้านล่างเลยนะครับ ก็ เจ้านี้โอเคครับ ไม่โกงรวดเร็วทันใจ ถามปุ๊บตอบปั๊บ ก็ก่อนเข้าเริ่มเกมก็เหมือนเดิมครับ Custom Tactic อัดความฟิตนักเตะแม่งทั้งทีม ครับ แล้วก็ ปรับ Ultra Defense นะครับ ตอนเริ่มเกม ก็สำหรับคู่ต่อสู้เรา 3-5-2 นะครับ โอ้โห ตัวนี้จัดเต็มครับ ก็เน้นๆเลย เน้นๆมาเลย ก็ถือว่าเกณฑ์ประมาณระดับ กลางๆ ตัวก็โอเคเลย ก็น่าจะสูสีครับ ถ้ามา 3-5-2 นี่คือ pressing ดะแน่นอนครับเพราะกองกลางแน่น
Well, this is the first game of the season, and they will want to get off on the right foot. They're starting off at the bottom.
ก็เหมือนเดิมครับ ปรับ Ultra Defense นะครับ
Let's see what they can do.
Well, you practice so long and so hard in pre-season training, and you hope to turn it all into 3 points.
เนี่ยครับ เราก็ pressure หนักเลย
See if they can.
ถ้าอยาก
Well, this is how the home team shape up.
pressing คู่ต่อสู้เยอะๆนะครับ
David De Gea starts in goal.
ก็พอเปิดเกมปุ๊บก็กดวิ่ง
Bastian Schweinsteiger plays with Kevin De Bruyne in central midfield.
เข้าหาแล้วกด R1 ค้างไปด้วยนะครับ ก็คือกดวิ่ง ด้วยกด R1 ด้วย
Loic Remy is the main striker today.
ก็กลายเป็นว่าเราจะใช้ตัวเนี่ย
Now, Bastian Schweinsteiger.
ไปลุม 2ตัวเลย ก็มีข้อดีข้อเสียต่างนะข้อดีคือ
Baba.
รับรองคู่ต่อสู้ตกใจแน่นอน ข้อเสียมันคือตำแหน่งมันจะหลุดไปตัวนึงครับ เพราะเราเรียกมาช่วย
Kevin De Bruyne.
ครับ ก็มาเล่นหน้าโกแล้วครับมาแล้วครับผม
Some options now for the pass.
เนี่ยครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรยากครับ กด L2
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
ล็อกไปล็อกมา
Remy!
โอ้ลูกนี้
The goalkeeper plunged to make the save.
ตกใจไปหน่อยครับ จริงๆ น่าจะลากเข้าไปใกล้ๆหน่อย
Coming up now, a corner.
ตอนนี้ตกใจไม่คิดว่าจะหลุด เหมือนเดิมครับ เตะมุมสั้นนะครับ
Space to try and hit it now.
โอ้ลูกนี้
Shaqiri! Well, they're defending the corner now. They're lining up for it.
ก็ ประตูค่อนข้างเหนียวครับ หรือไม่ผมก็ยิงไม่ดีเองครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าใกล้เคียง ครับใส่ skill move มาครับหลบเลี้ยงหลบไปครับ โอ้โห
Shaqiri! Kompany!
โอ้
And they've scored!
ยได้ลูกแบบกระเทยกระเทยนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ไปมุมสั้น
Well, it is a good giving themselves
หรือไม่ก็เรียกเพื่อน
a chance in this game against
มา เลี้ยง ไปยิงผมก็ได้ประตูจากลูกแบบ
opposition where they wouldn't be expecting to win the game.
นี้บ่อยนะครับ คือ
They would expect it to be a very difficult match.
เวลา เลี้ยงอ่ะ
I think so, but there seems to be an inner self-belief that they
ก็กดวิ่งเลี้ยงไปเลยครับ แต่ ว่าขยับซ้าย ขยับขวา
think they are actually better than this team they're playing, although we all think it's evenly matched.
มันจะเป็นเหมือน กระชากอะครับ มันก็จะ ล็อก หลบล็อกผู้อื่นนะครับ
So the first goal, it's 1-0.
กระชาก ซ้ายกระชากขวาครับเฉียงเฉียงอะไรเงี้ย ถ้า 90 องศานี่ไม่ได้ แต่ถ้ามา 45 30 องศาเงี้ย มันจะเลี้ยงเฉียงเฉียงลองดูนะครับ ถ้า งงยังไงก็ inbox อะไรมาถามหรือมาคุยกันได้ครับ ไม่มีปัญหาครับเพราะแต่ก่อนผมก็เลี้ยงไม่เก่งครับ
Neither side able to dwell on the ball for very long here.
รู้สึก ว่ามันเสียเปรียบ เหลือเกิน พอลองหัดดูเราก็ทำได้นะครับ เกมมันก็สนุกขึ้นนะครับ เนี่ยครับ
Coutinho! Well, that's a good block.
อย่างที่คลิปเมื่อ กี้บอกนะครับก็คือ
Oh, it's great work by the goalkeeper.
วิ่งหนีเลยครับ ไม่ต้องไปไล่ตามไม่อะไรวิ่งตั้งหลักเลย แล้วก็กด L2 R1 นะครับ อย่าให้เขาหลุดนะหลุดมันโอกาสเข้า สูง
Tight against the touchline, and
แต่ถ้ามีตัว เราเปี้ยนเปี้ยน
pretty clear that it was going to end up with a throw-in.
เปี้ยนอ่ะบางทีอาจจะยิงชนหัวเราก็ได้
Morgan Schneiderlin. Coutinho. Chris Smalling. It's what you do when you get the ball that really counts, and they're trying to make the most of that turnover in play.
ก็ย้ายฟากครับ ทำ one two โอ้
Free kick given.
สังเกตไหมครับว่าพอผมได้ปีกปุ๊บผมทำ one two นะครับ โดยการกด L1 ส่งให้วิงแบ็กข้างหลัง เสร็จแล้วตัวปีกมันจะวิ่งเสร็จแล้วผมก็ค่อยส่งแบบ
Vincent Kompany.
ทะลุอะครับ กดสามเหลี่ยม ก็เขาโอ้อันตรายครับลูกนี้ คือเขากดดันผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยกดดันหนักเลย ก็เนี่ยครับ ตัวเขามาอยู่ ฝั่งผมตั้งเยอะตั้งแยะ
Baba.
เนี่ยครับ ก็ต้องใช้วันทูหนีไปครับ
Remy.
เอาละครับ หลุดแล้วครับ เนี่ยถ้าเขา pressure หนักก็อย่างเงี้ยครับ
It's an exhibition here with such great passing.
มันจะห ลุด โอ้โห
Morgan Schneiderlin.
นี่เลี้ยงไม่ดีเองครับ โอ้โห
And the offender, Loic Remy. Phil Jones. Kevin De Bruyne.
เนี่ยครับ เรากดดันเขาบ้างครับ เพราะภาคนี้มัน เลี้ยงส่ง ง่ายเสียง่าย
Stop the game for the free kick.
นะครับก็ต้อง ขยันวิ่งนะครับ นะครับฟรีคิก
Well, the threat was there.
ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
Wasn't quite the goal.
I think the keeper might have been relieved there, Martin, because I don't think he would have got there.
ปกติมัน น่าจะได้ลุ้น มั่ง เตะมุมก็ยังดี ไม่ได้อะไรเลย
Well, it's got away from him.
เนี่ยครับคู่ต่อสู้มาดักเลย ผมก็ม้วนกลับเนี่ยครับ ถ้าไปหน้าไม่ได้ก็ถอยหลัง
Now, Bastian Schweinsteiger. Kyle Walker.
ถอยหลังไม่ได้ก็ข้ามฟากเอาโอ้ โดนตัดตรงนี้
That's how to tackle.
อันตรายครับ โอ้ยังตัดบอลคืนไม่ได้ครับ
Remy.
โอ้รีบส่งไปนะ
Cabaye.
เขาน่าจะเล่น High Pressure Pressing นะครับ
Payet.
ตัวเข้าเร็วมากเลยครับ ก็ข้อดีก็
He wants to play on the shoulder of the last defender.
ตกใจครับ ข้อเสียมันก็หลุดอะครับ
He's just got to get it right. It's all about timing.
ถ้าเจอคนเล่นเป็นวันทูจ่ายบอลเร็วมันก็หลุดอะครับ ก็ต้อง
Real good contest between these two as they jostle for possession.
ลอง พิจารณาดูว่า ถนัดแบบไหน
Payet.
ถามผมนี่ ประคองประคองวิ่งไปเรื่อยๆครับ ไม่หลุดหรอกนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงไป
Now that will be a corner.
ตั้งใจจ่ายข้างในนะครับ แต่ไม่รู้เวลาอยู่ดีมันส่งให้โกเฉย เนี่ยครับ วิธีเลี้ยงครับ เนี่ยเลี้ยงแบบง่ายๆเลย กด L2 R2 ไปด้วย
Kevin De Bruyne.
L2 R2 สลับกันไป ล็อกไปล็อกมา
There is some backup for him in this position.
ล็อกมาล็อกไปเนี่ยไปไม่ไหวก็ส่งหลัง
This could be danger with this passing. This might be it.
เอาละครับเอาละครับ โอ้ยเฮียแม่งยิงคมกว่ากองหน้ากูอีกนี่กองหลังเลยนะครับ
And he's just put his foot through this, Martin, and it's flown into the top of the net.
ยิงหัก ข้อนะครับ ลักษณะการยิงอย่างนี้ก็คือเวลายิงเสร็จนะครับ ให้กดทิศทางนะครับ กดอนาล็อกซ้ายทิศทางไปที่เราต้องการ อย่างตัวเนี้ยคือเขาถนัดขวา
Just widen the
ก็ ยิงหักไปทางซ้าย
margin here to 2-0.
ก็จะเป็นยิงแบบคล้ายๆเหมือนกึ่งๆหักข้อหักข้อครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ลูกนี้นี่ถือว่าโคตรดวงดีเลย
Schneiderlin.
เพราะถ้าเป็นกองหน้าผมยิงนี่ก็คงไม่เข้าหรอกครับรู้สึกเป็นกองหลังยิงเลยมันจะ
Coutinho. Brilliant technique in the tackle.
เขาเรียกอะไรอะ
Now Bastian Schweinsteiger.
ลูกแบบ ก๋อยๆหน่อยอะ
Xherdan Shaqiri. And they're going to have to restart with a throw.
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สาเหตุที่หลุดไปถ้าเมื่อกี้ก็ลองดูนะครับ คือคู่ต่อสู้เนี่ย กดสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ กดสี่เหลี่ยมมันเลยเข้าพรวด
Schweinsteiger. It goes out wide again.
มันเลยหลุด ไม่มีใครเลยเหลือผมก็โกอย่างเดียวก็โอกาสเป็นประตูก็ค่อนข้างสูง ก็อย่างที่ม้วนที่แล้วแนะนำไปนะครับ ตั้งรับนี่แนะนำครับ ลองใช้ดูครับ
Bastian Schweinsteiger.
คือถ้าผมมีสติไม่อารมณ์ร้อนอะไรผม ก็พยายาม
It's long.
L2 เนี่ยครับนะได้ปุ๊บผมก็พยายามหนีกด L2 R1 เรียกพวกมาช่วยครับเนี่ยพยายามไม่เข้าพวดนะครับเขาก็เอาตัวมาไว้ที่ฝั่งผมเยอะเหลือเกิน
Well, that's gone back to the goalkeeper.
ก็ค่อยๆครับ สมัยก่อนที่ผมรีบส่งจะรีบโต้กลับ
Xherdan Shaqiri.
กลายเป็นว่าโดนเขาตัดบอลลากกลับไปยิงอีกนะครับเลี้ยงสวนไปเลยเนี่ยเขาเข้าพวดนะครับ
Remy.
เนี่ยครับ เอาละครับ เอาละครับโอ้โห
Shaqiri! That's a brilliant goal. Well taken.
ลูกนี้ ยิงอย่างกับเมสซี่ลูกนี้เป็น finesse shot นะครับ
The goal from Shaqiri.
คือยิงแปร
And when you try and place it like that,
เนี่ยครับลอง หัดดูนะครับ คือถ้า สมมติเราเล่า
sometimes it can drift into the keeper's arms, but not this time.
มาเนี่ย ลักษณะตำแหน่งเนี่ย คือหันเข้าหาโกเกือบจะตั้งฉากหรือหันเฉียงๆนะครับ
Top left, wonderful.
ถ้าจะเอาเน้นๆก็คือกด R1 แล้วกดยิงเป็น finesse shot
The opposition in danger of being blown away here
ก็เหมือนกับยิง
by the remarkable start to the game from
เน้นๆนะ ครับ ก็ต้องไปดู
the team that's taking them to the cleaners.
ค่านักเตะพลังด้วยว่า curve เยอะหรือเปล่าอะไรเยอะหรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบยิงลูก finesse shot นะครับ
Nicolas Otamendi.
มัน เหมือนกับยิงแปร เน้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
He's got to play it back to the goalkeeper.
คือเวลายิงประตูครับ มันขึ้นอยู่ว่า เราหันหน้ายังไง
And the referee.
ถ้าสมมติหันหน้าเข้าหาโกเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องยิงธรรมดากดยิงธรรมดา power shot ธรรมดา แล้วกดทิศทาง จะเอาไปทางซ้ายทางขวาเสาใกล้เสาไกลก็แล้วแต่ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเนี่ย ไม่ได้หันหน้าเข้าหาโกโดยตรงเนี่ย อาจจะหันเฉียง เฉียง
Well, the player that we're featuring here has done well.
ถ้าเฉียง 45 องศาเงี้ย
He's certainly been an influence on this first half.
ก็ยังพอ ยิงได้ยิงธรรมดาได้แต่ถ้ามุด
I would be happy with that first 45 minutes.
หันตั้งฉากอย่างเงี้ย ก็ควรเป็น
It was a good goal from him.
finesse shot ก็
Good overall performance, actually.
จะง่ายกว่า
Quick change of possession here.
สำหรับ ปีกผมส่วนใหญ่ก็ตัดเข้ามา พอตัดตรงกลางปุ๊บก็ยิงเลย finesse shot เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
Very weak challenge.
คู่ต่อสู้เลี้ยงมาก็พยายาม L1
It's gone out for
R
a throw-in.
L2 R1
Coutinho.
โอ้โหหลุดมาสวยครับ เกือบไปครับ โอ้โหอันนี้อันตรายมาก
Xherdan Shaqiri.
ตกใจครับเนี่ย เจอคู่ต่อสู้เลี้ยงเหมือนกันก็
Possibly
อันตราย
a booking this.
แต่ถ้าเกิดเจอพวก เลี้ยงเก่งๆ
And that's going to mean a booking for the player.
skill move เก่งๆครับ L2
Well, without question, it was not the best of challenges.
เพราะถ้าสไลด์นี่อันตรายอะ
Kyle Walker.
โอ้แต่ลูกนี้เขาสไลด์สวยครับ
Corner to come because of the tackle that sent the ball behind.
ถ้าสไลด์เนี่ยถ้าเกิดถ้ามันได้บอลมันก็โอเคอะถ้ามันสไลด์ไม่โดนมันหลุดเลยนะ ครับ
And out comes the goalkeeper to deal with the corner.
แต่น้อย เอาตัวไปป้วนเปี้ยนเนี่ยให้เขาตกใจ หรือไม่ก็เอาตัวไปบังก็ได้อะไรอย่าง
Shane Long, very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort. Xherdan Shaqiri. Opportunity to cross it now.
มาแล้วครับผม มาอีกรอบแล้วครับผม นี่ก็ เขาจับทางได้นะครับ
It's a poor touch and the possession's gone away.
ก็พยายามเล่นเร็วนะครับ
Vincent.
คือบอกไว้เลยว่าถ้าสมมติกด Ultra Defense เนี่ย รับรองว่าไม่โดน Counter Attack แน่ คือยังไงก็มีพวกเราอยู่ ตัวมันเหนื่อยๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวทุกนัด
Kompany, Kyle Walker.
ลองใช้ดูนะครับ ลองหัดเปลี่ยนตัวอะไรดูมันเสียเวลานิดๆหน่อยๆครับ
Xherdan Shaqiri.
ลองเปลี่ยนตัวดูครับ
We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
นักเตะมันจะวิ่งเร็ว ดี ขึ้นความฟิตดีขึ้น ยิงดีขึ้น ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ โอ้ connection เริ่มเหี้ยแล้วครับ โหแทบจะเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
Well, that'll be a throw.
Substitution going on now is number 20.
Christian Eriksen. That's another turnover here. They've got the ball in the middle of the pitch here. Eriksen. Shot on! Great effort.
โอ้โห
Clipping the top of the bar.
ไอตัวนี้ได้ยิงไกลดีครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องรีบส่งครับ เนี่ย เรียกเพื่อนมาก่อนแล้วค่อยส่งเนี่ยหันทิศทางดีๆแล้วค่อยส่ง สมัยก่อนนี่ผมเสียจาก ลูก
Well, he saw the guy could switch the play to and came up with the pass as well.
เปิดโก คิกนี่เยอะ มากเลยครับโอ้คิดแล้วก็เจ็บใจครับ
Excellent. Kevin Mirallas.
จนมีคนแนะนำนะครับ
And he gives it back
ไปเล่นกับโปมาเขาก็แนะนำว่าให้ส่งแบบนี้โอ้มันก็ดีขึ้นนะครับคือไม่เสียลูกแบบ
to his teammate, Carlos Tevez.
ไม่น่าจะเสีย ส่งโกคิกแล้วก็เขาตัดได้โอ้โห เป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก โอ้ตรงนี้อันตรายครับ
And shoots!
โอ้
Well, he's turned it onto the frame of the goal.
เกือบไป
Throw in now.
เมื่อกี้ผมก็ลืมตัวเข้าพวด
Mirallas.
ตอนนี้เขาคงเปิด Attack เต็มที่เลยครับเพราะกดดันผมหนักเลยนะผมว่า
And the tackle there is successfully done.
โอ้โห สไลด์สวยครับ โอ้โหพริ้วมากครับ <laughs> พริ้วมากๆเลย นะครับ เนี่ยครับพยายามประคองมา
Schweinsteiger.
L2 เดี๋ยวก็พลาดเองครับ เพราะมันเลี้ยงมันก็มีแค่ข้างบนข้างล่าง
Kyle Walker.
ไปแล้วครับผม แต่ถ้าเขาพวดนี่คือมันหลุดเลยนะ เนี่ยฮะ รู้เลยว่าเขากดสี่เหลี่ยม
Locke.
ตัวมันจะ
Baba.
แปลกๆ
Schweinsteiger. Kevin De Bruyne.
เนี่ยพอเป็นพวกกองหลังสี่ตัวอย่า วิ่งตามมากครับเนี่ยแค่มา
And here comes the support. Got the ball back.
ประคองวิ่งประคองมาก อย่าไปไล่ ถ้าไล่แล้วมันตำแหน่งมันจะหายมันจะหลุดเลย
Eriksen. Cabaye. Vincent Kompany.
โอ้โหลูกนี้นี่ ปัดซบเลยครับ โอ้โห
Corner to be taken.
ส่งไม่ดี
And here's the header.
โอ้
Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
ยเสียวครับ
Another corner.
ไอ้ลูกโยนลูกแต่มุมนี่ก็แล้วแต่ดวงอะผมว่า
Tries to punch it away.
วิธีการแก้นะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงก็คือกดเอาโกออกมานะกดสามเหลี่ยมเอาโกออกมา
Look at the watch, and that will tell you 6 minutes to go.
แต่ถ้าออกมาว่าวนี่ก็เสียประตู มันต้องดูอะครับ พอหลังเขาเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่งบอลที่เขาเปิดมาอยู่ประมาณตรงไหน
Eriksen.
ก็ถ้ามันใกล้กับเรามากเนี่ยก็กดสามเหลี่ยมไปชกบอลได้ครับ
And the assistant signals for the throw.
ถ้ามันไกลมากก็ไม่ต้องกดสามเหลี่ยม
Morgan Schneiderlin.
โอ้ย ตกใจครับ
Bastian Schweinsteiger.
อันนี้ไม่ดีครับ ส่งเล่นหน้าโกงนี่อันตราย
Schweinsteiger.
ก็กดดันหนักมากครับว่า ทำอะไรไม่ถูกเลย
Cabaye.
โอ้แม่ครับ เข้าพวดเลยหลุดเลย
There will be an extra 2 minutes
ผมก็อะไรเนี่ย
And here's the shot.
added time.
Very, very close.
โอ้โห
But the scoreline is still not as close as they need it to be.
เนี่ยพอ เราเล่น Ultra Defense ข้อดีอย่างคือ
Yeah, you can see the disappointment from his teammates. They thought he'd scored there.
กองหลังเรามีตลอดนะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าพวดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีกองหลังอยู่อย่างเงี้ย
It's good vision to be able to switch the play there.
ถ้าเจอผู้เล่นที่ ใจไม่ค่อยนิ่งหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนการบีบบังคับให้เขาต้องรีบยิง
Bastian Schweinsteiger.
รีบส่ง รีบจ่าย ก็ความผิดพลาดมันก็สูงนะ
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't off. So there we are, 3-0 is the final score.
ก็ลอง ไปดูนะครับ
How well they played, and they thoroughly deserved this victory.
คลิป นี้สำหรับ การยิง Finesse Shot นะ ครับ
It's a real tussle. But
แล้วก็พบกันต่อคลิปหน้าครับผม